กำแพงเมืองจีนหรือกำแพงหมื่นลี้เป็นทั้งเครื่องกั้นและประตูเปิดสู่ความมั่งคั่งรวมถึงความเร้นลับแห่งจักรพรรดิจีนเป็นสิ่งก่อสร้างขนาดมหึมาโดยฝีมือมนุษย์จนถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลกแต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือกำแพงเมืองจีนสร้างมาได้อย่างไรใครเป็นผู้ริเริ่มใช้กำลังคนและเวลานานแค่ไหนติดตามกันได้ในตามรอยกำแพงหมื่นลี้เปิดประตูสู่ความเร้นลับแห่งจักรพรรดิจีน 1. แนวคิดเริ่มต้นในการสร้างกำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนหรือฉางเฉิง The Great Wall of China เป็นกำแพงที่มีป้อมคั่นเป็นช่วงๆของจีนสมัยโบราณ กำแพงส่วนใหญ่ที่ปรากฏในปัจจุบันสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ฉิน ทั้งนี้เพื่อป้องกันการขายของราคาถูกจากชาวฮั่นที่เป็นไม้เบื่อไม้เมากับอารยธรรมจีนในยุคต้นๆตั้งแต่สมัยราชวงศ์โจว และเนื่องจากมีการรุกรานจีนตามแนวชายแดนทางใต้ในสมัยราชวงศ์ฉินจึงได้สั่งให้สร้างกำแพงหมื่นลี้ตามชายแดนเพื่อป้องกันชาวชวงหนูและเหล่าชาวเติร์กที่เข้ามารุกรานทางตอนเหนือหลังจากนั้นยังมีการสร้างกำแพงต่ออีกหลายครั้งด้วยกันแต่ภายหลังก็มีเผ่าเร่ร่อนจากมองโกเลียและแมนจูเรียสามารถบุกฝ่ากำแพงเมืองจีนได้สำเร็จ 2. จุดกำเนิดกำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนเริ่มสร้างครั้งแรกในยุคชุนชิวจ้านกั๋วหรือประมาณ 770 ปีก่อนคริสต์ศักราชถึง 221 ปีก่อนคริสต์ศักราชหรือเมื่อประมาณ 2,000 กว่าปีก่อนเนื่องจากบ้านเมืองอยู่ในภาวะที่วุ่นวายเกิดศึกสงครามชิงความเป็นใหญ่อยู่เสมอ ผู้นำแคว้นต่างๆเช่นแคว้นฉู่แคว้นฉีแคว้นเยียนแคว้นเว่ยแคว้นจ้าวแคว้นฉินจึงช่วยกันสร้างกำแพงเมืองจีนเพื่อป้องกันการรุกรานของชนเผ่าทางเหนือและการคุกคามจากชนเผ่าเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนเช่นชงหนูหรือซ่างหู โดยกำแพงเมืองจีนของแคว้นฉีซึ่งมีความยาวทั้งสิ้นกว่า 5 กิโลเมตรถือเป็นกำแพงเมืองจีนที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดของประเทศจากนั้นก็มีการสร้างและซ่อมกำแพงเมืองจีนในราชวงศ์ต่างๆ 3. ฉินสื่อหวงตี้ชูความหลากหลายมาปรับใช้ในการก่อสร้างกำแพง ในปี 221 ปีก่อนคริสต์ศักราชผู้ปกครองรัฐฉินพระนามว่าฉินสื่อหวงตี้หรือจิ๋นซีฮ่องเต้ทรงปราบรัฐต่างๆลงได้และสถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นจักรพรรดิของราชวงศ์ฉินเป็นพระองค์แรกตลอดระยะเวลา 11 ปีในรัชสมัยของฉินสื่อหวงตี้ทรงสร้างจักรวรรดิที่ปกครองอย่างเข้มแข็งและเข้มงวดและมีประสิทธิภาพทรงตั้งระบบการยุติธรรมจัดมาตรฐานช่างตวงวัดเครือข่ายถนนหนทาง ยิ่งไปกว่านั้นรัฐทางเหนือสุด2รัฐคือรัฐฉินเฉาและรัฐเยินซึ่งเป็นรัฐเกษตรก็สร้างเขื่อนคันดินเสริมพรมแดนให้แข็งแรงเพื่อป้องกันเหล่าชวงหนูซึ่งเป็นชนกึ่งเร่ร่อนเลี้ยงสัตว์ตามทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทรายทางเหนือ รวมถึงสร้างระบบการบริหารที่เคร่งครัดในการคุมผู้คนตามที่ต่างๆทั้งยังมีพระบัญชาให้เสริมกำแพงและขยายกำแพงที่มีแล้วให้มั่นคงยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันพรมแดนทางเหนือ ดังนั้นกองทัพ 300,000 คนแรงงานเกณฑ์และนักโทษรวมอีกนับล้านจึงเริ่มทำงานทำลายกำแพงบางแห่งลงแล้วสร้างใหม่หรือเสริมกำแพงที่มีอยู่เดิมด้วย กำแพงของฉินสื่อหวงตี้ต่างจากกำแพงเก่าซึ่งมักมีคูประกอบคันดินโดยใช้ดินอัดลงในกรอบไม้ขณะที่กำแพงสมัยฉินสื่อหวงตี้ใช้วิธีก่อสร้างหลายอย่างเนื่องจากการขนส่งลำบากจึงต้องใช้วัสดุก่อสร้างตามแต่ละท้องถิ่น โดยหากเป็นเขตเขาสูงจะใช้หินก้อนที่สกัดจากภูเขาศิลาแต่หากเป็นเขตป่าไม้จะใช้ต้นโอ๊กต้นสนและต้นเฟอร์เป็นโครงแล้วอัดดินส่วนในเขตทะเลทรายโกบีจะใช้ดินทรายผสมกรวดและการขนส่งอาจใช้ลาใช้เชือกหรือเลื่อนชักลากตลอดจนแรงงานคนซึ่งอาจจะแบกหรือใช้วิธีส่งต่อๆกันมาเป็นทอดๆกำแพงนี้ไม่ได้ตั้งใจสร้างให้เป็นเครื่องป้องกันศัตรูได้โดยลำพังจึงต้องพึ่งค่ายทหารให้ศัตรูเกรงกลัวด้วยจึงมีหอสังเกตการซึ่งห่างพอมองเห็นกันได้หรือทำให้สามารถสื่อสารถึงกันจากปลายกำแพงด้านหนึ่งมายังปลายอีกด้านหนึ่งได้ในเวลา 24 ชั่วโมงนับว่ามีประสิทธิภาพรวดเร็วและไม่มีวิธีไหนทัดเทียมได้จนถึงมีการประดิษฐ์โทรศัพท์ขึ้นมาใช้ การจัดระบบค่ายทหารเช่นนี้ยังเป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งสำหรับจักรพรรดิผู้ครองราชย์คนต่อๆมากล่าวคือทำให้กองทัพกระจายกันอยู่และในบางกรณีก็อยู่ไกลจากราชสำนักในกรุงปักกิ่งมากทหารจึงไม่สามารถรวมตัวกันเพื่อก่อกบฏได้ 4. กำแพงเมืองจีนยุคราชวงศ์ฮั่นถือว่ายาวที่สุดในประวัติศาสตร์จีน เมื่อฉินสื่อหวงตี้สิ้นพระชนม์จักรพรรดิราชวงศ์ฮั่นในปี 1,200 ปีก่อนคริสต์ศักราชจนถึงปี 200 ทรงบำรุงรักษาและขยายแนวกำแพงต่อไปอีก ในสมัยราชวงศ์ฮั่นได้บูรณะกำแพงเพิ่มเติมต่อจากราชวงศ์ฉินด้วยเหตุผลเช่นเดียวกันกำแพงเมืองจีนที่สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ฮั่นถือเป็นกำแพงเมืองที่มีความยาวที่สุดในประวัติศาสตร์จีน ส่วนเมื่อถึงราชวงศ์สุยหรือปี 581 ถึงปี 618 สุยเหวินตี้รับสั่งให้เกณฑ์ปัญญาชนไปเป็นแรงงานก่อสร้างกำแพงในช่วงฤดูหนาวอยู่หลายครั้งเพราะนอกจากพวกชงหนูแล้วก็ยังมีชนเผ่าถูอี้หุนเพิ่มขึ้นมาอีก ต่อมาในรัชกาลสุยหยางตี้กำแพงเมืองจีนยังเป็นหนึ่งในโครงการใหญ่ของพระองค์สุยหยางตี้มีรับสั่งให้ซ่อมแซมกำแพงเมืองจีนและสร้างส่วนต่อขยายของกำแพงที่ตอนเหนือของซานซีที่ใช้แรงงานคนถึง1 ล้านคนเพื่อเร่งรัดให้เสร็จภายในเวลา 20 วัน 5. สมัยราชวงศ์หมิงถือเป็นการสร้างและซ่อมแซมกำแพงครั้งใหญ่ที่สุด ในสมัยราชวงศ์หมิงหรือปี 1368 ถึง 1614 มีการสร้างและซ่อมแซมกำแพงเมืองจีนให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเพิ่มเติมอีกกว่า 20 ครั้ง โดยเริ่มจากด่านเจียอี้กวนทางตะวันตกไปจรดภูเขาฮูซานที่อยู่ทางตะวันออกของมณฑลเหลียวหนิง ซึ่งกำแพงเมืองจีนที่ยังหลงเหลือให้เห็นในปัจจุบันส่วนใหญ่คือกำแพงที่สร้างเพิ่มเติมในสมัยหมิงนี่เอง โดยพระองค์ทรงขับชาวมองโกลออกจากกรุงปักกิ่งและออกนอกประเทศได้ในเวลาต่อมา ดังนั้นจึงต้องพยายามเสริมความเข้มแข็งเพื่อป้องกันพรมแดนทางด้านเหนือเอาไว้ กำแพงสมัยราชวงศ์หมิงที่คงสภาพไว้ได้ดีที่สุดคือส่วนที่ก่ออิฐถือปูน กำแพงส่วนนี้เริ่มสร้างด้วยการปรับพื้นที่ให้ราบ แล้วปูหินแผ่นเป็นฐาน ถัดมาก่อด้วยหินเป็นกรอบตรงกลาง แล้วอัดด้วยหิน ดินกรวดและปูนขาว เมื่อก่อสูงพอแล้วสูงประมาณ 6 เมตร ฐานกว้าง 7.6 เมตร และส่วนบนกว้าง 6 เมตร ก็จะก่ออิฐทับลงไป ส่วนหากกำแพงเอียงน้อยกว่า 45 องศา ก็จะก่ออิฐเป็นแนวตรง แต่หากเอียงมากกว่านั้นก็จะก่ออิฐเป็นขั้นบันได ตามจุดต่างๆของแนวกำแพง จะมีการตั้งเตาเผาอิฐ เพื่อทำอิฐและกระเบื้องจำนวนมหาศาลสำหรับใช้ก่อกำแพง ส่วนที่อื่นๆมีสภาพต่างกันไปตั้งแต่ดีจนถึงหักพัง กำแพงที่พังส่วนใหญ่อยู่ทางตะวันตกสุด สภาพการหักพังในปัจจุบันส่วนหนึ่งนั้นเกิดจากการใช้วัตถุดั้งเดิม แต่ต้นตอคือใช้วัตถุบางอย่างที่ไม่คงทน อีกส่วนหนึ่งเกิดจากการที่ชาวนาพังเอาไปใช้ประโยชน์ ดังเช่นสมัยราชวงศ์ถังในปี 618 ถึง 907 บ้านเมืองสงบสุข ราชสำนักสามารถปราบปรามชนกลุ่มน้อยทางด้านเหนือเป็นผลสำเร็จ จึงไม่จำเป็นต้องสร้างกำแพงเพิ่มเติม นอกจากนี้ในสมัยราชวงศ์หยวนหรือปี 1206 ถึง 1368 ซึ่งปกครองโดยชนเผ่ามองโกล มีเพียงการซ่อมแซมเล็กน้อย และสมัยราชวงศ์ชิง หรือปี 1616 ถึง 1911 ซึ่งปกครองโดยชาวแมนจู ก็ไม่มีการสร้างกำแพงเมืองเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน ดังนั้นโดยรวมกำแพงเมืองจีนที่สร้างในสมัยราชวงศ์ฉิน ราชวงศ์ฮั่น และราชวงศ์หมิง นับว่ามีการบูรณะเพิ่มเติมจากเดิมมากกว่าสมัยอื่นๆ ซึ่งมีความยาวรวมกันกว่า 5,000 กิโลเมตร และประกอบด้วยด่านสำคัญต่างๆ เช่น ด่านปาตาหลิ่ง ด่านซานไห่กวาน ด่านเจียอี้กวาน 6. ความยาวที่แท้จริงของกำแพงเมืองจีน ซึ่งวัดได้ล่าสุด กำแพงเมืองจีนยังคงถูกเรียกว่ากำแพงหมื่นลี้ที่สำนักงานมรดกวัฒนธรรมแห่งชาติจีนประกาศเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปี 2012 ว่านักโบราณคดีได้ตรวจวัดความยาวของสิ่งก่อสร้างจากน้ำมือมนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกหรือกำแพงเมืองจีนอย่างเป็นทางการนานร่วม 5 ปีตั้งแต่ปี 2008 ถึง 2012 พบว่ายาวกว่าที่บันทึกไว้เดิมถึง 2 เท่าหรือ 21,196.18 กิโลเมตรจากเดิมที่วัดได้ 8,850 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ 15 มณฑลทั่วประเทศและนับเป็น1ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคกลางด้วย กำแพงเมืองจีนหรือฉางเฉิงได้รับการยกย่องว่าเป็นสิ่งก่อสร้างอันยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอีกทั้งมีคำสดุดีมากมายอาทิเป็นสิ่งก่อสร้างยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างมาเป็นปราการยาวที่สุดหรือเป็นสุสานใหญ่ที่สุดในโลก โดยกำแพงเมืองจีนซึ่งทอดคดเคี้ยวจนมีผู้เปรียบเปรยว่าเหมือนมังกรเลื้อยนี้ใช้แรงงานทหารและคนงานนับล้านล้านคนก่อสร้างต่อๆกันมานานกว่า 2,100 ปีสังเวยชีวิตคนไปเป็นจำนวนนับไม่ถ้วนช่วงเวลา 10 วันระหว่างการก่อสร้างในคริสตศตวรรษที่ 7 ปรากฏว่ามีคนตายถึง 500,000 คน ที่สำคัญอดีตกำแพงเกิดขึ้นเพื่อป้องกันศัตรูแต่ปัจจุบันนั้นไม่มีแล้วกระนั้นอิทธิพลของกำแพงเมืองจีนในฐานะที่เป็นสัญลักษณ์ก็ไม่ได้ลดน้อยลงเพราะสำหรับชาวจีนแล้วกำแพงนี้เป็นเครื่องเตือนให้รำลึกถึงความเกรียงไกรความยั่งยืนของระบบการปกครองสมัยฉินสื่อหวงตี้และความไม่เสื่อมสลายของชนชาติ ขณะที่ชาวโลกมองกำแพงเมืองจีนเป็นอนุสรณ์อันน่าเกรงขามเป็นความพยายามแห่งความเข้มแข็งความฉลาดและความอดทนของมนุษย์ที่ดำรงไว้ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาเป็นแบบอย่างกันต่อไปนั่นเองครับ